รถเร็ว 172 นะครับ เข้าสถานีบ้านโป่ง 8:50 นะครับ ช้าอยู่ 2 ชั่วโมง 50 นาทีได้โดยประมาณนะฮะ ก็ช้าจากสาเหตุ ความไม่สงบที่ 3 จังหวัดชายแดนเมื่อวานนี้นะครับ ทำให้วันนี้ขบวนรถ จาก 3 จังหวัดนะครับล่าช้าหมดเลยนะฮะ ก็ขอแสดง ความห่วงใยนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บด้วย แล้วก็ประณามผู้ก่อเหตุนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
เพราะไอ้นครปฐมก็มาไม่ทัน
ในกระเช้า80
เพราะว่า25มาไม่ได้แล้วนะ ใช่ไหม
มีสุดกระเช้า80
30.